พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dawnlands อีกเช่นเคย วันนี้ครับเราก็จะมาลุยต่อกันกับคลิปที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้มีการสอนเล่นเอาบรรยากาศการเล่นให้ดูจนไปถึงการปราบบอสได้แล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่ผมจัดการบอสเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้มีการกลับมาเก็บของที่บ้าน แล้วก็แวะไปดูพวกที่มันเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ มันมีตั้งหลายจุดนะที่ผมยังไม่ได้สำรวจ อย่างเช่นตรงนี้ครับ โอ้โห มีระเบิดกองอยู่เป็นกองพะเนินเลยครับ ก็ยิงใส่ได้แบบชิลๆนะครับ ในนี้จะมีกล่องอยู่หนึ่งกล่อง แล้วก็จะมีมินิเกมให้เราโจมตีตามลำดับของที่เราเห็นด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็น 5 4 1 3 2 จำไว้นะครับ เดี๋ยวหา 5 ก่อน 5 อยู่ไหน 5 อยู่นี้ป่ะ น่าจะใช่นะ 5 4 1 อยู่นี่ แล้วก็ 3 แล้วก็ 2 โอเค เรียบร้อยครับผม และแถวนี้มันมีพวกมินิบอสอยู่ด้วย งั้นผมใส่เลยก็แล้วกัน มาทำอะไรอยู่ริมแม่น้ำครับผม นี่แน่ นี่แน่ เอ้า อย่าบอกนะ <laughs> นึกว่าติดบั๊ก <laughs> มันไม่ติด มันไม่ติด มันแค่ดูเชิงเราเฉยๆโอเคไป แทงรัวๆไฮยาไฮยา จะกวาดเหรอพี่ ไม่มีปัญหา โอ้ แทงไม่โดนระยะไม่ถึง เชิบ เชิบ มา แทงไม่ถึงก็ใช้ skill dash เข้าไปแทง เรียบร้อยไหม ยังอีก โอเค เรียบร้อยจนได้นะครับ เดินเลยมาอีกนิดนึงเจอมาเป็นหมู่บ้านเลยครับ จัดไปเลยแล้วกันครับอุ้ยมีถังระเบิดด้วย ยิงถังระเบิดก่อน อ้าวยิงไม่โดน <laughs> เดี๋ยวหมูป่าเยอะไปหน่อย เมื่อกี้ยิงโดนรัวครับ นี่แน่โดนแล้วครับ โอ้โหระเบิดกันบึ้ม ของนี่ร่วงกันระเนระนาดเลยครับ โอเค ได้เศษไม้ลืมล่ำลืมล่ำเลยนะครับ อุ้ยโอ้โหเป็นกำตีผิดกระเด็นเลย <laughs> ไอ้พวกหมูป่านี่ก็นะ เยอะจริงๆเลย จังหวะที่จะหาเนื้อนะหาไม่มีเลย พอแบบจังหวะที่เราไม่ได้สนใจนี่มากันลืมล่ำลืมล่ำเลย แกจะเอาอีกใช่ไหมล่ะ มา สบายครับผม ที่นี่มันมีระเบิดไงโหระเบิดเสร็จรั้วได้ของเต็มเลยฮะ เอาล่ะศัตรูหมดยังไม่หมดเหรอ ต้องเคลียร์ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกล่องมันก็ไม่เปิดอยู่ดีเนาะ เฮ้ skill บ้างนี้ไม่ได้ใช้ skill เลย นี่เนี่ยโอ้โหสับทีเดียวหัวแตกไปเลยครับ ทำอะไรกันทำอะไรกัน เรียบร้อย น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค เหลือแต่พวกนี้ก็ตีทิ้งตีขว้างได้นะ เนี่ยดูเดี๋ยวนะ ตีทิ้งตีขว้างได้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรอะนะ ตอนนี้ผมหิวมากแล้วครับ งั้นกินก่อนเลยกัน เนี่ยอยากทำเนื้อมาเยอะครับ โอเคชำระล้างต่อ ได้มาอีกหนึ่งอัน และก็เปิดกล่อง คราวนี้เริ่มมีพวกเครื่องประดับสีเขียวค่อนข้างเยอะแล้วนะ รวมไปถึงบ้านที่มันอยู่บนเนินเขาด้วยนะครับ ตอน closed beta ผมจำได้เลยว่ามันมีหอกสายฟ้าโคตรเทพอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า open เนี่ยมันยังมีอยู่ไหมนะครับไป เข้ามาในบ้านเลยนะครับ ยังมีอยู่ไหม ลองสำรวจดูนะครับ น่าจะอยู่ในกล่องนี้แหละ แล้วบ้านนี้น่ายึดเป็นของตัวเองมากเลย โอเค ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่อ่ะไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้กล่องนะครับ เดี๋ยวลองดูที่อื่นก่อนนะครับ มีอย่างอื่นอีกไหม อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นบ้านสำเร็จรูปเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปสร้างบ้านอีกแล้วก็ได้นะฮะ มาอยู่ที่นี่ได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะยึดเตียงเมื่อกี้ได้นะครับ และอันนี้ก็คือเสาสายฟ้าที่เปราะบางนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังคงมีอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้หอกเทพๆมาที่นี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้พิกัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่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 ตรงนี้นะ ตรงนี้ ถ้าเกิดเราเดินทางมาจากหมู่บ้านนะครับ เราก็เดินมาเรียบแม่น้ำเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับเนินเขาสูงครับ ก็วิ่งตามทางขึ้นมาได้เลยครับ และเราก็จะเจอบ้านหลังนี้เนี่ยแหละครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ และไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ได้หอกสายฟ้ามา ลองเอามาใช้ดูหน่อยนี้ ยังโหดเหมือนเดิมไหม โอ้โห ทีเดียวหมูนี่แตกกันไปเลยทีเดียวเชียวครับ แนะนำว่าให้เก็บไว้อย่าเอาไปใช้เล่นนะครับ เอาไว้สู้กับบอส และบริเวณนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยเว้ย มีม้าให้จับ มีกวางขนาดใหญ่ให้ล่าเอาหนังสัตว์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใครจะอัปเกรดพวกอุปกรณ์เนี่ย หนังกวางนี่จำเป็นมากๆนะครับ เจอกวางก็ยิงทิ้งยิงขว้างไว้เลยนะครับ หาหนังมันมาเยอะๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอกล่องที่มันอยู่ที่สูงๆแบบนี้เก็บได้ยังไงใช่ไหมครับ อันดับแรกเลยคือท่านผู้ชมต้องถือโล่ก่อนนะ ก็คือคลิกที่บริเวณนี้แหละ แล้วก็ติดโล่ให้เรียบร้อย โล่อะไรก็ได้ครับนั่นแหละ เสร็จแล้วกด Space Bar หรือกระโดดค้างไว้นะครับ มันจะสามารถไต่ขึ้นไปได้ แต่ว่าเราต้องอยู่ชิดๆเจ้านี่ก่อนนะ แล้วกด Space Bar ค้างไว้เห็นไหม อันนี้เรียกว่าบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันสามารถทำให้เราเนี่ยขึ้นไปที่สูงได้นะครับ แล้วเราก็เก็บกล่องได้ ซึ่งผมเห็นเต็มเลยนะ ก็คือถ้าเกิดมันมีพวกหินลายล้อมอยู่อย่างนี้เนี่ย มันจะมีกล่องอยู่บริเวณตรงกลาง1กล่อง แล้วก็จะมีกล่องที่อยู่ด้านบนอย่างเงี้ย ลองดูกันแล้วกันครับ ใช้สูตรนี้ไปก่อนกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่าครับ แต่มันทำให้ผมสามารถขึ้นไปเก็บของด้านบนได้จริงๆครับ เทคนิคนี้ยังใช้ขึ้นที่สูงๆที่เราคิดว่าขึ้นไปไม่ได้ด้วยนะ ลองดูเห็นไหม เป็นไง <laughs> ไถขึ้นมากันอย่างนี้เลยนะครับ และตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดมันมีกล่องแอบอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวลองวิ่งขึ้นไปดูก่อนดิ ใช่เลย มีกล่องแอบอยู่ แต่ว่าต้องระวังร่วงด้วยนะครับ หรือว่าเราจะใช้วิธีแบบคลาสสิกเลยก็ได้นะครับ ก็คือการสร้างสิ่งก่อสร้างนั่นเองนะครับ ในหลาย ๆ พื้นที่เราสร้างได้ถูกไหม แต่ว่าใน dungeon อะไรพวกนี้เนี่ยมันทำไม่ได้นะ ก็ต้องพิจารณาดีๆ หรือว่าเราจะใช้วิธีแบบคลาสสิกเลยก็ได้นะครับ ก็คือการสร้างสิ่งก่อสร้างนั่นเองนะครับ ในหลาย ๆ พื้นที่เราสร้างได้ถูกไหม แต่ว่าใน dungeon อะไรพวกนี้เนี่ยมันทำไม่ได้นะ ก็ต้องพิจารณาดีๆ เดินทางไปไปมาๆนะครับ ก็เจอเหมือนกับเป็นแง่งอะไรบางอย่างนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นอยู่เลยครับ แต่พอผมเดินเข้าไปใกล้ๆ ปรากฏว่ามันมีให้ทำความสะอาดครับ และก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดจริง ๆ ครับ มีบอสปรากฏตัวออกมาด้วย งานก็จัดไปเลยกันแล้วกันนะครับ นี่เนี่ยแทงเข้าข้างหลัง ชึบโอ้โหเต็มหน้าเลยหลบไม่ทัน เอาเฮ้ย มีหมูป่ามาแจมอีกแล้ว อุ้ยหน้าหงายเลย นี่แน่ตายซะ โอเค พยายามจัดการให้หมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอมันเนาะเพราะว่าเราจะได้รับไอเทมดีๆเป็นจำนวนมากเลยครับ ส่วนที่ผมเจอนะครับ มันอยู่บริเวณขวาล่างของเกาะนะครับ ในความเป็นจริงผมเคยเจอมันที่อื่นด้วยนะ อีกจุดหนึ่งที่ผมเจอนะครับ บริเวณด้านซ้ายบนของบ้านเราครับเนี่ยโซนเนี้ยสัญลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้นะเมื่อกี้ผมสำรวจไปก่อนจะเห็นสัญลักษณ์ไงเลยไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็มาสำรวจที่แง่งหินเหมือนเดิมนะครับ ตรงกลางเลยเนาะก็จะเจอบอสปรากฏตัวออกมานั่นเองนะครับอ้าวมันไปไหนของมัน โหดเลยครับผม ล่าบอสกันรัวๆครับวันนี้ โอ้โหเต็มหน้า อะไรสัตว์ประหลาดล้อมรอบเราอะไรเมื่อกี้มันเด้งขึ้นมา หรือว่ามันเรียกลูกน้อง เรียบร้อยพอสู้บ่อยๆมันก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะเรารู้ทางมาแล้วไงอ๋อนี่น่ะเหรอสัตว์ประหลาดมาลุมล้อมเราเนี่ย มันเรียกลูกน้องมาแต่ว่ามันเดินมาไม่ถึงผมครับ <laughs> สบายสบายไป ในระหว่างเดินเล่นนะครับผมมาเจอบริเวณจุดนี้ครับซึ่งมันเป็นหน้าผาสูงแบบสูงมากเห็นไหมเป็นหน้าผาสูงนะครับขึ้นมาด้านบนเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างอยู่ครับพอเรากดเสร็จปั๊บมันบอกว่าให้เราไปถึงปลายทางให้ได้เร็วที่สุดนะครับก็จัดไปเลย มีเวลาเขาดาวอยู่นะฮะ อันนี้ใช้มาได้ไม่เป็นไรนะครับเอ๊ะแล้วเดี๋ยวนะ มีอะไรแดงๆอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมากันแล้วกันครับเพิ่งเห็น อ๋อนั่นสินะเป็นธงเส้นชัยใช่ไหมน่ะน่าจะใช่นะนี่มีธงเส้นชัยอยู่นี้ โอเคใช้เวลาไป22วินาทีครับแล้วไงอ่ะ <laughs> แล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยแหม ทีนี้ก็ย้อนกลับมาทำมินิเกมที่นกฮูกนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นการยิงบอลลูน3อันครับก็ง่ายๆครับอันนี้ง่ายสุดแล้วล่ะในบรรดามินิเกมเนี่ย และแล้วก็มาเจออีกอันหนึ่งครับซึ่งผมเคยเจอเป็นอันแรกเลยนะมันจะเป็นรูปดาบไขว้อะครับคือก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือการเรียก monster มาสู้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเขาต้องการผู้เล่น3คนนะครับคือเรากดคำว่าเข้าสู่ได้เลยจะเป็นการลงทะเบียนนะแล้วก็ขอความช่วยเหลือหรือว่าให้คนอื่นเข้ามาช่วยอีก2คนนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เรียกว่า Blood Moon แน่คุณไหมใครเล่นเซลดามาน่าจะคุ้นเนาะ นอกจากนี้ผมยังเดินมาเจอ dungeon ด้วยนะครับก็คือหน้าตาประมาณเป็นแบบนี้ครับเราเข้าไปกดสำรวจนะครับมันจะเปิดประตูออกมาแบบนี้ครับงั้นก็ลองเข้าไปดูเลยกันละกัน มันก็คือการลง dungeon จริงๆนั่นแหละครับแล้วก็เจอพวกนักเวทด้วยเอ้ยเจอเห็ดระเบิดอันนี้ต้องระวังนะเพราะว่าเห็ดระเบิดเนี่ยมันระเบิดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราตีมันตายก่อนก็ไม่เป็นไรนะมันจะไม่ระเบิดเนาะ โอเคเป็น dungeon ของจริงเลยครับ อารมณ์เหมือนวอลไฮม์จริงๆนะฮะยิ่งเล่นยิ่งรู้สึกเหมือนเลยครับเอ้ยอันนี้น่าจะไปอีกห้องนึงแต่ว่า ไหนๆเราลงมาแล้วอ่ะเคลียร์ให้หมดก่อนละกันไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ โอเคอ่ะอันนี้ต้องใช้ไฟด้วยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าผมมีคบเพลิงหรือเปล่านะครับคราฟกันได้เลยเดี๋ยวนี้อ่ะได้ครับผม อ่ะก็ติดตั้งเลยกันละกันนะนี่ตีทิ้งไปก่อนนะครับ ตีทิ้งไปก่อน แล้วก็ต้องทำการชำระล้างด้วยเนาะ ตีทิ้งไม่พอชำระล้างเสร็จต้องตีทิ้งอีกรอบนึงโอ้โหเรียกได้ว่ามีเถาวัลย์ซ้ำซ้อนกันเต็มไปหมดเลยครับ ได้หัวใจแห่งการนอนหลับมาด้วยนะถ้าจะไม่ผิดผมมี quest อันนึงเขาขออยู่อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ชึบเจอนี่เอาก่อนเลยก่อนมันจะระเบิดโอเคแตก เจอกลีบดอกไม้ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันตีระยะไกลไงน่างุนหงิดเหมือนกันเอ้ย หรือเจ๊จะเอานี่แน่ แล้วผมจะขึ้นไปยังไงล่ะนะ <laughs> เศร้าเลยครับยิงมันได้แต่ไม่รู้จะขึ้นไปยังไงเดี๋ยวคงมีทางไปต่อแหละมั้ง เดี๋ยวมาอีกห้องนึงนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีทางแยกเนาะ ก็คืออ้าวเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยกอบลินอันธพาล ไหนอะอยู่ด้านบนนี่เหรอ โอเคมันน่าจะอยู่ด้านบนนี้แหละไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองหาทางขึ้นไปจัดการดู แตกไป ค่อยๆไปครับผมนะมาทางนี้เปิดประตู อุ้ยโอ้โหมันดักกันอย่างนี้เลยตกใจเดี๋ยวเอาไอ้พวกนี้ก่อน เอาพวกนี้ก่อนเอาพวกนี้ก่อน นึกว่าอยู่ข้างบนที่ไหนได้อยู่ตรงนี้เลย มาเด้ กินอาหารก่อนรู้สึกเหมือนมันจะติดว่ะโอ้โหโชคดีจริงๆ ติดไปเลยจ้าเดี๋ยวพี่ขอตีฟินฟิน เอาดิเอานี่โอ้ไม่ได้ว่ะพอผมตีมันก็เรียบร้อยผมโดนเหมือนกันแล้วเลือดมันเยอะกว่าตัวที่อยู่ด้านนอกมากเลยครับไม่เป็นไร กิวหน่อยดิ โบะโอ้โหไม่แทบไม่เข้าเลยครับ อยู่จริงๆอยู่ตรงนี้คือเอาธนูยิงฟินๆได้เลยนะเนี่ย เพราะว่ามันติดแง่งครับมันออกมาไม่ได้โอ้สบายแบบนี้หลอยรัวๆ <laughs> ขอบคุณจริงๆครับที่มีบั๊กแบบนี้มันติดหินไงมันกลับตัวไม่ได้อ่ะไปต่อก็ไม่ได้เสร็จผมเลยครับ สแปมรัวๆ ตินชื่อกอบลินอันธพาล <laughs> เรียบร้อย ดอกอะไรบ้างเอ่ยมีของสีฟ้าด้วยเหรอ ดวงตายักษ์ครับผม เป็น rare item ของเจ้าตัวนี้เนาะ แล้วก็กล่องก็สามารถที่จะเปิดได้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้มันมีเหมือนอาคมล้อมรอบอยู่ เปิดเลยอู้ของเพียบเลยเนี่ย ทีนี้ก็ย้อนกลับมาอีกประตูหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับเจอศัตรูดักรอหน้าประตูอีกแล้ว ห้องนี้ก็มีทางไปต่อเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้เราขอจัดการเอากล่องก่อนละกัน เอ้ยมีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย อ๋อลูกธนูเอ้ายังไม่หมดอีกเหรอได้ ต้องตีหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวซิมีอะไรอีก ตังก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยธนูก็เยอะเหลือเกินที่อยู่ในกล่อง มีชั้นบนด้วยว่ะ มีกล่องอยู่ใต้บันไดด้วย จัดไป เอ้ยเดี๋ยวนะกระเป๋าเต็มเหรอว้าแย่จังเลยงั้นโยนเรซินทิ้งไปก่อนกันละกัน คราวนี้ก็ขึ้นชั้น2กันได้นะจ๊ะ ไอ้นี้มันเป็นนักเวทแล้วมันยิงพิษใส่เราด้วย เจอตัวนี้อีกแล้ว นี่แน่ มีทางขึ้นอีกไหม อ้าวระเบิดอะจ๊ะ เรียบร้อย เฮ้ย มันยิงไซโค้งเข้าหัวผมเลยอะนี่แน่ลวง หมดแล้วเนาะ ดันเจียนนี้หมดแล้วนะครับก็มี2ชั้นแต่ว่าชั้น2นี่มีนิดเดียวเท่านั้นเองครับ และแล้วผมก็มาเจอดันเจียนอีกหนึ่งที่นะครับมันอยู่บริเวณนี้เลยครับนี่ก็คือเดินจากบ้านเราตรงขึ้นมาเนี่ยครับไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าสู้ไม่ไหวนะครับก็แนะนำว่าให้เราเริ่มอัปเกรดพวกเสื้อผ้าเราได้แล้วนะครับคือเดิมทีเกมเขาจะให้เรา craft เสื้อผ้าพวกนี้ขึ้นมาใช่ป่ะนั่นแหละแล้วถ้าเกิดว่าพอเรา craft มาแล้วนะครับเราสามารถที่จะ craft ขั้นเนี่ยมันสูงกว่าได้ด้วยเห็นไหมอย่างเช่นอันนี้ก็คือเป็นขั้นสูงกว่าอันนี้นะแล้วเขาเนี่ยบอกว่าจะต้องใช้เสื้อผ้าอันเดิมก่อนแล้วก็ต้องใช้หนังกวางด้วยเพราะฉะนั้นก็เจอกวางฆ่าให้หมดทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นอุปกรณ์ระดับสีเขียวนะครับก็ใช้ทั้งหนังกวางแล้วก็หมวกเห็ดเล็กครับหมวกเห็ดเนี่ยมันจะได้จากศัตรูที่เป็นเห็ดหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับก็ถามว่าเจอที่ไหนเดี๋ยวเปิดแผนที่ดู ผมเนี่ยสำรวจไปมั่วซั่วเรื่อยเปื่อยครับเนี่ยบริเวณเนี่ยเดินมาจากบอสด้านซ้ายบนยาวๆครับมันจะเป็นโซนป่าเนี่ยนะครับก็จะเจอพวกเห็ดมีหลายชนิดเลยครับทีนี้พอเราคราฟเสร็จแล้วเนี่ยก็ติดตั้งเลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันมีอีกอันนึงเด้งขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นลักษณะเดียวกันกับของสีขาวนั่นแหละพอเราทำของสีเขียวขึ้นมาเสร็จปั๊บมันก็จะมีอีกอันนึงเด้งขึ้นมาแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะต้องไปหาหนังสัตว์ประหลาดมาก่อนก็คือต้องปราบกอบลินอันธพาลที่เป็นบอสนั่นแหละครับบอสกอบลินตัวใหญ่ และแล้วในที่สุดผมก็เดินมาเจออีกเทพีหนึ่งนะครับซึ่งเดินมาไกลมากครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ คือผมสำรวจบริเวณนี้เกือบครบแล้วนะครับแล้วก็เห็นว่าอ้าวด้านขวามันไปได้อีกนะครับก็มาเจอตรงที่มันเป็นเทพีพอดีเลยนะครับงั้นก็เปิดจุดหน่อยกันละกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเล่นกันอย่างยาวนานจริงๆครับคือมีจุดให้แวะเยอะมากครับและไหนๆก็เราเปิดรูปปั้นได้แล้วใช่ไหมครับก็ทำการอัปเกรดที่นี่เลยก็ได้เนาะนี่ไงเสียงสะท้อนเอ่ยอะไรเอ่ยก็อัปเกรดกันไปเลย และในบริเวณแถวรูปปั้นนะครับมันก็เหมือนกับมีฐานลับของศัตรูอยู่ด้วยนะครับคือก่อนที่ผมจะเข้ามาบริเวณนี้ผมเห็นเป็นแอ่งน้ำธรรมดาเลยก็ไม่เห็นว่ามันมีอะไรอยู่แถวเนี้ยพอเดินเข้ามาเท่านั้นแหละโอ้ my god มีศัตรูอยู่ด้วยครับใช่ตัวนี้เปล่าอุ้ย ใครยิงผมน่ะไอ้นั่นเหรอ ไม่รู้เลยตัวไหนบอสไอ้ตัวนี้ปะตัวนี้น่าจะบอสนะ มาดิ มา ทำไมนิ่งไปล่ะ นี่เนี่ยโอ้โห โอ้โห คือแบบมันมีคนยิงผมจากอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ยิงไม่เข้าเลยเข้าไปฟันดิ เดี๋ยว ไอ้นี่ใช่ไหม ใช่ครับไอ้นี่ครับเป็นบอสแต่ทำไมเลือดมันเหลือครึ่งนึงผมไม่รู้นะ แล้วก็มีลูกน้องมันอยู่ด้วย นี่ไงมันยิงมาละ โอเคงั้นผมว่าผมเอามันลงว่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ ก็ยิงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะชาร์จ อ่าฮะ โอเคงั้นเอาไอ้นี่ก่อนละกัน เฮ้ยมันชาร์จละชาร์จละ โอเคเรียบร้อย เสียดายผมเอาหอกเก็บไว้ที่บ้านแล้วไงอุ้ย สะดุ้งเลย เดี๋ยวปั๊มยาก่อน ยาอะไรดี ไม่ได้เอาเลือดมาเหรอเนี่ยโอ้ my god ไม่เป็นไร โอเคเข้าไปบวกวงในเลยแล้วกันมา แล้วค่อยแดชหลบเอาอย่างนี้ ได้ปะได้อยู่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  ก็คือพอมันขึ้นว่าจะยิงอ่ะเราก็แอบหลังกำแพงแต่ต้องแอบไกลหน่อยนะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆมันก็ระเบิดมาโดนเราอยู่ดีโอเคใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ ของไม่มีแต่อยากบวกนี่นะนี่นะ ไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ โอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นี่แน่นี่แน่อีกนิดเดียว เรียบร้อยจ้า วิญญาณหิน โอเคแล้วก็สำรวจที่นี่ต่อเลยก็แล้วกันนะครับคือมันเป็นเหมือนกับปราสาทที่อยู่กลางน้ำอ่ะ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเจอครับคือต้องเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะถึงจะเห็นว่ามันเป็นปราสาท โอเคนี่เจอสไลม์ลมครับแล้วก็อาวุธพังไปเรียบร้อยแล้วครับไม่เป็นไรคราฟได้ที่นี่เลยครับ ใช้หินดาบไปก่อนครับ จริงๆต้องบอกว่าดาบหิน <laughs> คริสตัลลมสไลม์โอ้โหกระเป๋าเต็มอีกแล้วเซ็งจังเลย นี่ก็มีกล่องเลยนี่เปิดไปยังใช่ไหมโอเคอันนี้มียาไม่เป็นไร ยาก็เอามาใช้ตอนสู้กับบอสแบบนี้นี่แหละครับ และอันนี้เป็นกล่องสีขาวสินะ มียาอีกแล้วช่างมัน คือถ้าเกิดว่าของผมไม่เต็มผมจะไม่ว่าเลยครับเอ๊ะแล้วก็ผมเห็นว่า มันมีอีกกล่องนึงแต่ผมเสียวอะไม่รู้ว่าจะไปได้เปล่านะ <laughs> เลยขึ้นยากขึ้นเย็นเดี๋ยวลองใช้โล่ดิ เปิดโล่ขึ้นมาก่อน เปิดแล้วลองดิ ไม่ได้ครับเหมือนกับตรงนี้มันไม่ใช่ทางขึ้นนะครับ อาจจะต้องวิ่งไปดูทางอื่นก่อนนะครับ นั่นน่ะกล่องชัดๆเลยอ่ะแต่ว่ายังขึ้นไปไม่ได้ครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งกล่อง โอ้เลยนี่ยาอีกแล้วยาเพียบเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บใหม่อ่ะเฮ้ยไอ้พวกนี้ คราวนี้มา2ตัวว่ะ ออกมาดิ ยิงติดโล่ด้วยตัวนี้ มาเซ่มาเซ่ นี่เนี่ย โอ้มันแทงมันแทงมันแทงอย่างเร็วเลย เอาทีละตัวทีละตัว แน่แน่แน่ แน่มีใช้ท่าด้วยผมก็มีนะหอกอ่ะ เอาซิเอาซิ อันนี้เป็นหอกธรรมดาครับไม่ใช่หอกสายฟ้านี่คุกวงในดิ นี่เนี่ย โอเค ตัวที่เก่งกว่าตายไปแล้วครับ เหลือไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้คือมันมีโล่ไงต้องแทงโล่ให้มันแตกก่อนเรียบร้อย โอ้โอ้แรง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 นึกว่าไม่แรง ปั๊มยาด่วน เอาเซเอาเซอ้าวธนูพังอีก อ๋อมันมีจังหวะชะงักคือให้มันตีไปก่อน2ที อ่ะ โอเคมันจะข่วน4ครั้งมันจะชะงักโอเค นี่เนี่ย skill ใส่บ้าง มาตีมา เอออ้าวล่วงเวรกรรม ลงมาไหม โอเคมันลงมามันตามมา ปล่อยมันตีก่อน เรียบร้อยพอดีผมอิ่มเลยไง หืดขึ้นคออยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคอ่ะวิ่งไปดูต่อเลยครับ เมื่อกี้เราขึ้นไปชั้น3ใช่ป่ะแล้วศัตรูมันออกมาพอดี โอเคน่าจะมีแค่นี้แหละ เนาะที่เหลือก็คือเป็นทางอื่นแล้วนะครับไปยังเกาะอื่นอะไรอื่นแล้วแต่ว่าผมยังไม่ไปเพราะว่า quest มันยังไม่ได้ให้ไปครับแล้วการที่เราไปทางอื่นที่ quest ไม่ได้บอกนี่ มันค่อนข้างอันตรายครับก็คือมันอาจจะเป็น tier 3อะไรเงี้ยตรงนี้ tier 2ตรงนี้ tier 3อะไรเงี้ย และแล้วในที่สุดครับผมก็ได้ทำการสำรวจ map แรกนะครับจนครบ 100% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปรับรางวัลด้วยนะมันรับรางวัลได้ด้วยนะแล้วก็ดูด้านซ้ายล่างซ้ายล่างก็รับได้นะและนี่คือแผนที่ของโซน1ทั้งหมดนะครับอย่างที่เห็นเลยครับว่าค่อนข้างกว้างมากตอนแรกผมนึกว่ามีแค่นี้อ้าวที่ไหนได้มีออกไปจะงอยด้านขวาอีกส่วนตรงนี้มันก็ติดทะเลแล้วนะก็ผมจะบอกว่าบางกิจกรรมไม่ต้องทำมันก็ยังทำให้ตัวของแผนที่เราได้ 100% อยู่ดีครับอย่างเช่นไอ้กิจกรรม co-op 3 คนอ่ะผมก็ไม่ได้ทำเลยนะมันมีอยู่ 2-3 จุดอ่ะเนี่ยไม่ได้ทำเลยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็100เหมือนกันครับนะเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับน่าจะถึงภารกิจหรือว่าโซนที่2กันแล้วนะฮะก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันครับ